รถสตาร์ทไม่ติด รถเสียกลางทางกินข้าวลิงมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่คือตัวอย่างของการ ใช้รถเบนซ์มือสองนะที่ ผมอยากจะเตือนภัยให้กับคนที่ใช้รถรุ่นนี้ e250cdi ตัวนี้เป็นดีเซล ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ปี สองพันสิบสอง อ่าโฉมสีตาก่อน facelift มีปัญหาก็คือในส่วนของ นี่ฮะ มอเตอร์สตาร์ทเสีย นี่ฮะ มันสตาร์ทไม่ติดท่านผู้ชมเพราะว่ามันเสียนั่นเองนะ สำคัญมากเวลามันเสียเนี่ยมันจะไม่มีอาการบอกล่วงหน้าเลย ซึ่งทำให้เจ้าของนั้นต้องพูดง่ายๆคือว่า ต้องเสียกลางทางหรือว่ากินข้าวลิงเลยเพราะคันนี้เนี่ย เจ้าของเนี่ย ส่งสไลด์มาจากเพชรบูรณ์เลยท่านผู้ชมมาดูว่าตำแหน่งที่ช่างเขาเปลี่ยนอยู่ตรงไหน ซึ่งมันจะยากมากนะครับเพราะมันต้องรื้อเนี่ยครับรื้อแทบจะบอกว่า อยู่ข้างในท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ อยู่ข้างๆเนี่ยฮะ อยู่ข้างๆเกียร์เนี่ย เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวตรงที่มือผมชี้นะ กล้องอาจจะซูมไม่ถึง เนี่ยท่านผู้ชม ตรงที่มือผมชี้นะ นี่แหละคือตำแหน่งของ มอเตอร์สตาร์ทหรือว่าไดสตาร์ท ที่เขาเรียกกันนะ เนี่ยต้องระวังนะท่านผู้ชม ว่ารถอายุ สิบสอง สิบสาม ปีแล้วอ่ะ เป็นได้นะ แล้วมาเวลามันเสียเนี่ย มันก็จะไม่บอกด้วยอย่างที่ผมบอกทีนี้มาดูว่าถ้าเปลี่ยนจะใช้เงินมาเท่าไหร่ เนี่ยเป็นของเดนโซ่นะ กล่องก็คือกล่องเดนโซ่เนี่ยเห็นไหม เดนโซ่ตรงนี้สตาร์ทเนี่ย มอเตอร์สตาร์ทหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่โค้ดของมัน ของแท้ติดรถคือตัวนี้ อ่ะ ถ้าเบิกห้างของใหม่ก็ สี่หมื่นกว่าท่านผู้ชมถ้าเบิกห้างนะ ถ้าเป็นของ อู่เบนซ์ วี ไอ พี มีการการันตีหนึ่งปีไม่จำกัดระยะทางนะ ก็อยู่ที่ประมาณสัก save ไปมากกว่าครึ่ง ถ้าเทียบกับการเบิกศูนย์ แต่ว่าถ้าเบิกศูนย์ก็ดีกว่านะเพราะว่าได้ของแท้ แต่ตัวนี้ก็เป็นสเปคเดียวกันนะซึ่งการันตี หนึ่งปีไม่จำกัดระยะทาง อ่ะนี้ก็ ถือว่าเป็นการให้ความรู้กับท่านผู้ชมที่ใช้รถเบนซ์ E-Class นะ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เนี่ย ทั้ง ดีเซลทั้งเบนซินนะโฉมสี่ตาโฉมไฟแยกเนี่ยผลิตในช่วงปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบสอง เป็นทุกคันเจอทุกคันท่านผู้ชมถ้าไม่อยากเสียกลางทางไม่อยากกินข้าวลิงนะแนะนำให้เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ ก่อนที่มันจะเสียกลางทางนะเปลี่ยนใหม่เลยท่านผู้ชมโดยเฉพาะคนที่มีเลขไมล์เกินแสนห้าอย่างคันนี้เนี่ยก็มีเลขไมล์แสนกว่าแล้ว เปลี่ยนก่อนเสียจะได้ไม่เสียใจในภายหลังไม่เสียค่ารถสไลด์ไม่เสียกลางทางไม่เสียอารมณ์ไม่เสียความรู้สึกแล้วก็ปลอดภัยในการใช้รถด้วยสำหรับคนไหนที่ อยากจะปรึกษาอยากจะสอบถามปัญหาการใช้รถเบนซ์ ก็ติดต่อฟรีที่อู่เบนซ์ VIP ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า benz vip การันตีมากที่สุดในรามอินทรา benz vip ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ